สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 27 มีนาคม 68 อัปเดตล่าสุดใครสนรีบเลย เทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำอัปเดตล่าสุดใครสนใจรีบเช็คเลย ขยับขึ้นเท่าไหร่ เทียบราคาปิดวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 49,400 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 27 มีนาคม 2568 ปรับขึ้น 50 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ 49,400 บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:01 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 48,500 บาท ขายออกบาทละ 48,600 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ สำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 47,632.72 บาท และขายออกที่ราคา 49,400 บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกโกลด์สปอตอยู่ที่ 3,024.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันที่ 27 มีนาคม 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 48,500 บาท ขายออกบาทละ 48,600 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 47,632.72 บาท ขายออกบาทละ 49,400 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ